กราบสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดาวเฮืองสาวลาวเด้อพี่น้องเด้อ มาสวรรค์กับเบาไก่พี่น้องเอ้ยอัน ว่าสิเมื่อแหละผัดว่าผู้ที่ไอหลานนะเพิ่นโทรมาพี่น้องเอ้ย อันเพิ่นหากะเติมเน็ตนั่นแหละ จะว่าอันเฮืองกับเบาไก่กะสิเขาไปหาเพิ่นแล้วก็เพิ่นมีลูกบ่เฮ้ย
นี่
อันแล้วก็ลูกเพิ่นพี่น้องแล้วก็เพิ่นนั่นแหละก็ว่าสิเขาเอามีไปแหว่เพิ่นแก๊สหนึ่งพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นสิเป็นอะไรแต่เดี๋ยวนี้ก็ได้ เพราะว่าเฮืองกับบ่เคยเข้าไปหาเพิ่นจักเทื่อมีแต่เพิ่นพาไปหาพี่เพ็ญแต่กี้หั่นแหละเพิ่นก็ส่งหาเนาะเพิ่นก็ลำบากหลายได้อเฮ้ยเอ้ย
อืม
ไอ้หลาน่ะก็ได้เนาะ เห็น เราตำอิดก็ยังคิดอยู่ เพิ่นก็กำลังออกมากำลังสิออกมาหาเฮาไปเบิ่งบ่อนที่เพิ่นอยู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็มาแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังสิพาไปเบิ่งอัน บ่อนที่เพิ่นอยู่กับลูกๆหั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ้าวสามีเพิ่นบ่มีบ่เฮ้ย สามีก็บ่มีพี่น้องมีแต่เพิ่นกับลูก อยู่เพิ่นก็ออกไปเฮ็ดเวียกอยู่เนาะบ่แม่นว่าเพิ่นสิอัน เกียจคร้านดอกพี่น้องหาเครื่องว่าเชื่อว่าเพิ่นนี่เป็นคนดุได้เฮ้ยบ่แม่นข้อยเว้าเพราะว่าตอนไปหาพี่เพ้นหั่นนะเพิ่นก็บ่ได้หวังว่าสิได้หยังได้นั่นนำเฮาแต่เพิ่นก็พาเฮาไปแบบเนาะเฮ้ยข้อยเห็นข้อยจนคิดว่าเอ้าเอื้อยนี่เราคือดีแท้นะเฮ้ยข้อยน่ะคิดแนวนี้ได้
อืม
อันเราบ่ได้คนเกียจคร้านเด้อพี่น้องกลางเว้นน่ะเราก็ออกไปเฮ็ดเวียกแต่ว่ารายได้หั่นน่ะเนาะมันก็บ่กุ้มกินเพราะว่าลูกเต้าอีก แล้วเพิ่นก็เพิ่นเจ็บอีกบ่เฮ้ย
อืม
คือว่าเพิ่นเพิ่นมีบ่อนเจ็บนิสัยนี่แหละพี่น้องเอ้ยปินปัวตัวเองอีกกับปานนั่นหั้นนะ มันกัดบ่กุ้มกินลูกๆแน่แล้วก็เพิ่นก็เลี้ยงลูกผู้เดียวหั้นนะ
เฮ้ย รถทำไมได้วะ
รถค่าพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่โอ้สิไปได้บ่เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ทางพี่น้องเอ้ย ไปสิไปได้ฮอดไซพี่น้องนะ ไปบ่ได้ก็สิได้ลบเลยเอ้ย บ่อยากเสี่ยงได้เบิ่งทางนะ โอ้สิไปได้บ่เฮ้ยที่รัก โอ้เคยทางอะนะเฮ้ย โอ้ทางพี่น้องเอ้ย กว่าบอลไปหาพี่เพนหลายเท่าอยู่ โอ้โหว่าสิได้จูงบ่ ตายแล้วคันค้านี่จะเอารถได้ซ้ายมา เฮ้ย เฮ้ยเขาย่านเด้อเฮ้ย อืมเขาย่านรถค้าเฮ้ย ป้าเฮ้ยเฮือนเพิ่นคืออยู่หลูบเสียอันนี้นะ เฮือนเพิ่นล้างใหญ่อยู่เฮ้ยเจะเห็นนะ
อืม
ถ้าเบิ่งนำกันเนาะจักสีแนวใดแหละเรื่องก็ บ่เคยมาจากเทื่อฮักก็มาครั้งแรกพี่น้องเอ้ย เคยเห็นเพิ่นแต่ว่าบ่เคยมาเฮือนเพิ่นจักเทื่อหั้นนะ เพิ่นออกไปเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้องนี่เพิ่นมาแต่เวียกเพิ่นเพราะว่าเงินเดือนก็บ่หลายดอกอยู่พี่เนาะบางห้านก็หกเจ็ดแสนเนาะ บางห้านก็เจ็ดแปดแสนเฮ็ดเวียกนะพี่น้องเอ้ยบ่กุ้มกินดอก เพราะว่า รายจ่ายมันสิหลายกว่ารายได้อีก ลูกอีกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้คนเฮาเลือกเกิดบ่ได้เนาะมีทางเลือก กำลังนำไปโอ้ทางพี่น้องเอ้ย เสียอะไรอันนี้นะ โอ้ย ขอยคือย่านที่เสียเลย โอ้พี่น้องเอ้ยรถใหญ่กัน เกือบสิบหอนบุกป่าบุกดงมาอยู่โอ้โห รถที่หมุนเมื่อไหร่จ้ะ อันนี้ก็จะไปได้บ่ได้ลุยไปหมดโอ้ยเจ้าก็ดีน้อยโอ้พี่น้อง โอ้พี่น้องเฮือน โอ้อีหยังเฮือนคืออยู่ในนี่เฮ้ย โอ้ย เอ้า โอ้ยเฮือนอยู่ในป่านะนี่วะเฮ้ย เฮ้ยจับน้องขอลงเสือกันพี่ละ
พี่น้องสภาพเพื่อนมัน โอ้นี่นะพี่น้อง เพื่อนได้หลาอยู่พี่น้อง เคสนี่เนาะ หลังจากเขามาจากหาหาแต่กระเฟน โอ้นี่หมดแล้วทีน ฝนตกผ่าลงอยู่ไหนนี่นะ
เงินหกแล้วนั่น
อยู่ได้เลยก็ล่ะ
ดูจะได้ให้หลานนั่นนี่นะ
สบายดี
สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้อง โอ้
นี่ว่าฝนตกอัน มันหัวตอนจะส่งไปนะ
ด้อยนั่นแหละ
โอ้โอ้ยลอยนี่คือขาวแค่น่ะ
จักคนเอ้ยลูกเจ้านะ
สองคน
โอ้ย
เออพี่น้องเอ้ยล่ะ
สบายดี
สบายดีอ่ะ
สบายดีไหมลูกเงินกระหกแล้วไปเห็นเวียกจะ
ลูกงาม
เออ
มากอะ
แท้มันจะสั่งนะ
เออ จะมาใส่เสื้อนี่
เห็ดเวียก
เป็นเวียกยังอ่ะ
เห็ดเวียกอยู่บริษัทของเพื่อน
เออเดี๋ยวขออนุญาตเด้อ
โดย เงินกระหกแล้ว
เงินเดือนกับกุ้มกินอยู่บ่เอ้ย
เงินเดือนล้านเดียวนี่
โอ้พี่น้อง
โอ้ย
มือหนึ่งอัน
เงินเดือนล้านเดียว
มือมือหนึ่งสามสิบพันสามสิบพันผ่านน้ำมันรถอีกแบบนี้
โดย มันมุ่งนี่บ่อยากกู้เพราะว่าขี้เข็บมันงอดมันหลาย
โอ้เนาะ
เออกระยามันได้บ่กูก็
ไอ้ละอะเอาลูกอะ
อะ
ไปเอามาลูก
เฮามาเบื้องต้นเรื่อยเด้อนี่เด้อ
เลยเลย
อืม
ขอบใจหลายเด้อ
อืมอืมโอ้ย
เอากระบุก
เฮาก็อยากมาหาเจ้า หลายเทื่อแล้วได้เฮาก็บ่มีโอกาส
แม่นอยู่
อืม
ไปเวียกกับเพื่อนป้านี่แหละ ไอ้เป็นหนี้ทองบี้
ทางว่าเจ้าบ่สบายบ่
แม่แหละเป็นหนี้ทองบี้กับ
โอ
ไปตร้วจอีกเทื่อหนึงกับเป็นก้อนเบ้าพร้อมเลย
โอ
โอ้
ก้อนเบ้าในปีกมดลูก
้
ลูกจักคนเอ้ย
สองสามคน
อ๋อสามคนบ่ลูกนะ
แม่แหละ
โอ้
เลี้ยงผู้เดียวนะเจ้าน่ะ
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะ
โอ
โอ้ อ้ยู่ที่ไหน
เนี่ย
นี่ โอ
แม่แหละ
้
เป็นของมันบริจาคให้มันแหละ
เออของบริจาคมาจากมาจากเบาเตียงน่ะบ่
บ่แบบเขาเห็นเวียกน้ำเฒ่าแก่เลยเฒ่าแก่เอาสังกะสองสังกะสีให้
อ๋อ
ตะกี้นะแห้งอันน่ะแต่ว่าเอื้อยเนาะเฮาเบิ่งเนาะเออ
แม่นแหละอันนี้ก็มีมีคนอยู่เวียงจันทน์เพิ่นเพิ่นใจบุญเพิ่นเห็นเฮือนหัวเพิ่นก็ไปแป้งให้
โอ้
เพิ่นก็ซื้อสังกะสีมา
โอ้ แล้วพี่น้องเอ้ยไก่ คือเอื้อยเพิ่นนี่แหละเนาะตอนส่งเพิ่นส่งห้าไก่เนาะอยากให้มาซอยเรืออยากให้ทางผู้ใหญ่พิจารณาให้เด้อพี่น้องเด้อเคสนี่ก็ลำบากหลายพี่น้องเอื้อยเพิ่นก็
ลำบากหลาย
เลี้ยงลูกแล้วก็เลี้ยงพ่อแม่เนาะ
ลูกก็สามคนพี่น้องเอ้ย
มึงได้สิให้เบิ่ง
ไปใช้เมื่อจะเอื้อยลูกนะ
รอบๆพี่น้อง
ลูกอยู่นำแม่แล้วก็ไปเฮ็ดเวียก
โอ้ขายกันเลยเนาะ ดูในท้ายใส่จะไปเรื่อยๆนะ ดูได้ใส่เอื้อยเอื้อยเป็นบาลานซ์ โอ้ ที่แม่เนี่ยมันอยู่กับเรา
นี่พี่น้อง เออเราไปเฮ็ดบริเฮ็ดงานพี่น้องเออเป็นบริษัท
หมออยู่กับเจ้าแล้วมันไอ้เฮ็ดหม่องนั้นก็หัวแล้วขอยไปอยู่ก่อนเลยจริงๆตะกี้นั่นเราก็มี
หนทางมาพี่น้องเอ้ย
แต่พอดีเอื้อยไปเฮ็ดอันนั้นเด้ เอื้อยไปมีตำรองนี่ โอ้ เขาก็ยึดแบบว่าบ่ให้เขายึดดอก อันบ่มีเงินจ่ายเขามันสามปีเลย
อืม
เอื้อยบ่ยอม
เออ
โอ้เฮ้ยเอ้ย
จ่ายนะ
ฮะ
ตะกี้อีแม่น่ะเพิ่นอยู่นอก
แม่นละมีแต่คอยอยู่
บัดนี้ บัดนี้เพิ่นบ่มีเงินเพิ่นก็สิมีเวียกจำเป็นนั่นแหละเนาะ
แม่น
แต่เอาดินมาไปจำเขาแล้วก็บ่มีเงินจ่ายเขาแล้วก็ย้ายมาอยู่นี้บัดนี้นะ
เออ
แม่นเอื้อยหาสามปีแล้วบ่ได้จ่ายเงินเขา
อื
แล้ว
ม
อ๋อ
ธนาคารมันโทรมาว่าให้จ่ายเงิน ถ้าบ่ได้จ่ายกันคือว่าหั่นแหละเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่นสามปีเลยเด้
ตั้งสามปีเลยเฮ้ย ถึงเฮาสิสานต่อกับสานนี่ได้เงินเดือนก็ล้านเดียวนี่ กินกันทั้งยากนี่แหละ
อืม
เพิ่นก็สิมีแนวจำเป็นนั่นแหละยืมไปกะเนาะเขาบ่จำเป็นไผก็บ่อยากยืมดอกเงินนะไผก็บ่อยากเป็นหนี้ดอก
แม่น แม่นแหละ เดี๋ยวนี้กัน ก็เริ่มมันรู้สึกเจ็บแห้งเลยไปหาหมอค่ะ
โอ้ย
ไปหาแล้วก็เห็นว่าเป็นก้อนเบ้านำอีก
อืม
เป็นก้อนเบ้าก็เป็นหนี้ทงบีนะเอ้ยเนาะ
เป็นอะไรก่อนเบ้านะ เขาเอิ้นหยัง
เป็น
เป็ดเป็นก้อนเบ้าในใช่เอ้ยในมดลูก
ในปีกมันลูก
โอ
โอ้
้ เจ็บเด้อเด้อเอ้ยเนาะ
เจ็บนั่นแหละ
ไปก็บืนไปไปเวียก็เฮ็ดอะไรเนาะโอ้ยเนาะเอ้ย
แม่นไปเวียกกับบื้นไปเห็นนั่นแหละ เจ๊ก็ใจดีเพิ่นก็ถามอยู่เลยย่อนักเพิ่นก็บอกให้ย่อ
โอ้ยเอ้ย
เอ้ยใครแล้ว
นั่นแหละใครอยู่ดีเฮ็ดอยู่นำเพิ่น
ลูกก็สามคนพี่น้องเอ้ย ผัดเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อีกบัดนี้นะ
นะพี่น้องเด้อ ไก่ก็อย่ารู้จักคิดอันใดเนาะพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
แพงแม่อยู่บ่นี่กะหึ
โอ้ยบ่แพงเลยได้แพงแท้ๆได้
แพงงึกอีเด้งึกเลยเด้
อะเอื้อยให้เอื้อยเพิ่นนะ
เฮาใหายซอยเบื้องต้นเด้อเอ้ยเด้อเฮาก็ซอยหลายคนเฮาก็มา
โดยเขามาขอบใจหลาย
อืม
แต่หาไอ้เพิ่นเอ้ยเอ้ย
ๆโดยเขามาขอบใจหลาย
เด้อ
อืม
ไปหาเพิ่นเป็นอะไร
เพิ่นก็กเป็นอยู่เพิ่นก็เพิ่นหาก็มาจากตลาด เอื้อยเพิ่นก็
ขายอีกเลย
ไข่เพิ่นก็ไข่
ทั้งลูกทั้งเพิ่นผู้นี้น้อยเพิ่นน่ะก็ใจจ้อย
บ่แม่น <laughs> ญาติเขาเป็น ไข่มดลูกมดแม่บ่
อืม
บ่แม่นแบบว่าเราสิแบบขาดสารอาหารเด้อเอ้ยเฮาเบิ่งนะ ลูกเพิ่นน่ะคือกันเนาะแม่เนาะบ่ได้มีหยังลงตลาดมาก็ซื้อแต่ผักเฮาก็เอามีให้กับเอาเงินให้
อืม
เท่านั้นแหละ
คนที่
เป็นหยังเราคือบ่
น่ะ
ซื้อในอยู่ในกินดีให้ลูกเรากินเนาะ
เราบ่มีเงินบ่บอกเลยนะอะไรวะ
รู้จัก
ก็สิใส่จ่ายแต่ละมื้อแล้วก็สิบ่มีอะไรเอ้ยเอ้ยเนาะ
แม่น เวียกงานแล้วก็เนาะคือว่านั่นเราหาหน่อไม้
บ่มี
อืม
แต่คนที่น่าช่วยเหลือเด้อพี่น้องเด้อก็คือไอ้หลานี่ก็แม่นน่าช่วยเหลือนะน่าที่น่า
ผัวก็บ่ได้มีบัดนี้ค่ะ แม่น ไอ้หล่านี่นักได้พี่น้องเอ้ยนักแห้งอีหลี
อืม เลารู้จักทำมาหากินเนาะพี่น้องหาแบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง
แม่นขนาดเจ็บเพิ่นก็ยังบืนไป
อืม
เจ็บบอกบอกตรงว่าเจ็บแห้งเลย
คนที่น่าช่วยเหลือสำหรับความคิดไก่เด้อพี่น้องเด้อ
อืมเนาะเอ้ยเห็นอะไรเด้
ฝากถึงผู้ใจบุญที่มีกำลังเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดคิดอยากช่วยเนาะถ้าบ่มีกำลังบ่พอก็ฝากแชร์เด้อพี่น้องเด้อแชร์แชร์ถึงอันผู้ใจดีผู้ใจบุญเนาะผู้เขามีกำลังผู้เพิ่นมีกำลัง ช่วยเลยล่ะเนาะเวลาฝนตกมานี่ก็รั่วเพิ่นเลาส่ง หาไก่อยู่พี่น้องแต่ไก่ บ่ได้มาเพราะว่า อยู่ไกลพี่น้องเอ้ย ร้อยโลนะส่ำส่ำว่าร้อยโลแปดสิบกว่าเนาะ
นี่นี่ก็ลำบากหลายคน
ใส่น้ำมันรถมากก็เธอละสองสามแสนสามแสนพี่น้องเอ้ยใส่น้ำมันรถขึ้นเฮ้ย
สองสามแสนพู้นน่ะ
อืม
อืม
น้ำมันรถนั่นตะกี้ลิตรหนึ่งหกพันไอ้ล่ะเดี๋ยวนี้ลิตรลิตรหนึ่งเกือบพันเอ็ด ใส่สองแสนมาบ่ฮอด
นี่นี่มีแต่คน
เธอเธอละพันบาทน้ำมันรถนะไล่นะ
อืม
ในแถวนี้ก็มีแต่เฮือนแบบนี้แหละมาอาศัยอยู่ดินเพิ่นได้
อืมอันดินดินพระเจ้าไอ้หล่ะนี่ดินพระเจ้าอีกบ่นี่กะ
อ๋อ
ดินเขาก็ยังบ่ยังบ่ฮู้แน่นอนว่ามองนี่หาดินไผแต่ทางหน้าฮู้แล้วว่าเป็นดินไอ้ปั๊มน้ำมันทางหน้านี่
โอ้ บัดเขาเฮ็ดตันก็สิบ่มีทางออกแล้วเนาะเฮาว่าเนาะ
อืม
บ่มีทางออกบ่ว่าเรา <laughs> ยังบ่มีบ่องอยู่ได้ถ้าเพิ่นมีโครงการมาก็
ตายเนาะไอ้หล่ะเนาะ
เออ
เพราะว่ามองนี่มองนี่นั่นมองนี่ก็มองเอเบ้งอะนะ
อยู่ดี
มองเอเบ้งยังเป็นตาอยู่กว่าเพราะว่ามองนี่ฮะเริ่มสิมีโครงการเข้ามาแล้ว
โอ้
อ๋อ
เนาะเฮ็ดอะไรเนาะ สิไปอยู่ไสเนาะ
นั่นแหละ
ไฟเขาเข้ามาบ่ถึงนี่เนาะบ่บ่มีไฟนี่เนาะ
บ่ บ่มีไฟฟ้า
โอ้บ่มีไฟฟ้าซำบ่เอื้อยนี่นะ
โอ้
บ่ใต้หม้อไฟเอาเขาจะหม้อไฟ
อืม
เออหม้อแบตแบตหม้อแบตน้อยบ่
แบตไอ้แบตแบตน้อยเอาไปสากอยู่
เออ
โอ้ตายแล้วเนาะบ่มีอันนั้นเนาะโซลาร์เซลล์อิหยังก็
บ่มี
โอ้
นึ่งข้าวนึ่งน้ำไม่เสืออยู่หนึ่งใช่
หนึ่งอยู่นี่แต่แต่
นี่บ่
พอดีแม่ยืมเตาไปเตาของเพิ่นแตก
โอ้เตาก็จะยืมกันพี่น้องอะ
แม่นะ
เตานึ่งข้าวก็
จะเห็นอะไรเต้าก็ยืมกันพี่น้องก็เห็นอะไร
จักสิเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้
ของเพิ่นก็แตก แม่ก็ใช้กินน้ำ
ปัดลูกอีก
ฝากหน่อยเด้อพี่น้องเด้อฝากหน่อย
ข่อย
อ๋อ
เด้อ
เงินเดือนล้านเดียวก็
กินน้ำกัน
พอเบิกมากก็พุ่นแหละค่าเขาพุ่นแหละ
ตายเลยเนาะได้สิคู่
ไปเป็นหนี้ไว้ก่อน
ล้านเดียวก็สามพันบาทเนาะ
ข่อยใส่มือเดียวกับพันหนึ่งเลย <laughs> ข่อยนะ
แม่น
โอ้ย
ไปเห็ดนะได้แบบนี้พันหมดครอบครัวลูกกับสามแม่พ่อ ปัดเพิ่นปัดเฒ่าเลยเนาะที่เฮ็ดงานอีหยังกินเฮ็ดอะไรเด้
แม่น ถึง แม่ก็เพิ่นให้แม่เพิ่นเป็นนิ่วมาครั้งได้เพิ่นให้ผ่าตัดได้ให้ผ่าตัดแต่โดนแล้วเพิ่นบ่ผ่า เพิ่นย้านเพิ่นย้านเพิ่นว่าคันผ่าบัดนี้เพิ่นไปเลยหั้นนะเพราะว่าเพิ่นเคยผ่าตัดนี่ท้องบีเลยเด้
โอ้ ย
โอ้
หนักอะไรล่ะเอ้ยแม่เนาะ
โอ้
เพิ่นก็เลยเศร้าซะผัดพ่อผัดเป็นประดงประดงขาประดงแขน
ย อีร้อยนี่จักปีแล้วเอ้ย
สามปีไป
อืม คือขาวเนาะ ขาวได้
เอา สาวคน
หนาแล้วใส
ได้ได้ไผเนี่ย
ใสเนาะ งามอีดีเลย
ได้พ่อเขาทั้งพ่อเขาพ่อเขาอยู่ไทยผมเลิกตั้งแต่ตั้งแต่เกิดลูกพาหอบลูกนี้มาพี่
เออ อ๋อพอคนไทยบ่เอ้ย
แม่นแหละ
โอ้แต่ตะกี้นะเอ้ยอยู่ไทยแหละ
อืม
แม่นแหละ
อันพาลูกนี้มาพี่มาสามคนบอกเอ้ย
เดี๋ยว สองคนอีกคนหนึ่งหนึ่งอยู่ได้อยู่ลาวอีกคนหนึ่ง
เออแต่ว่าอยู่น้ำเอ้ยมาสามคนแม่นบอกลูกนะ
อืม
อยู่นำกันมาสามนี่แหละอยู่อยู่
อืม
เออ
เพื่อนแม่
อ๋อ
ฝากไว้นำแม่ บ่มีไฟ
เดี๋ยวแป้งเอานั่น ให้แมวน้องมาดู
นี่ พี่น้องเอ้ยนั่นก็แม่ อยู่เนาะ บ่มีไฟกันพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดอะไรเนาะ
ไปไปหาอั่น หาเม็ดหาหมอนี่ก็ลำบากแล้วนี่สมมุติว่า
เดี๋ยว
เจ็บไข้ได้เป็นเนาะนี่
ลำบาก
สิไปนะใดเงินก็บ่มี
จักสิไปใดเงินก็บ่มี โอ้ของชีวิตไปวัน
จะไปกวดมือว่านซื้อนี่กับเพิ่นให้เอายามากินกับมันแพงกับบ่ได้เอา
แนวแหละพี่น้องเอ้ยก็
โอ้
บุญวาสนาเนาะมันก็บ่มีไผอยากเลือกเกิดแบบ เอ่อถ้าเลือกเกิดได้ก็บ่อยากไผสิมาลำบากดอกพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วเนาะ
อันนี้ลูกข่อยเด้ผู้ใหญ่นี่
ใช่อะ
นี่
โอ้
เออ
ผู้ใหญ่บ่นี่
อันนั้นสิบสองสิบสามปีด้วยค่ะ
โอ้
สิบสามปีบ่น่ะ
นั่นแหละ
กินหลายบ่เอ้ยเพิ่นคืออ้วน
เออ
บ่กินบ่หลาย
แท้ โอ
แต่ว่าตุ้ยขึ้นตุ้ยขึ้น
้ อืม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 ผู้น้อยจะบอกเรื่องอะไรนี่
อันผู้น้อยๆฮะ
แม่น
ผู้น้อยข่อยนั่น
โอ้ผู้น้อยนี่
แล้ว
โอ้
อืม
ยเอ้ย
จักปีเลยอันนี้น้องนี่
โอ้ให้
ผู้ใหญ่นี่
สิบสามปีนะ
ให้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 
เออ
เอ้ยแม่มา
ให้ให้ให้
เออ
โอ้
โอ้ยเลย
จื้อ จื้ออีเลยเฮ้ยจื้อ
เออ
จื้อแม่อีแล้ว
โอ้ โอ้แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่
โอ้ยเนาะฮะพี่ถูกใช้ถูกไหม
จ้าเอ๊ะจ้า นะโอ้แม่เองลูกแม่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 
อ้าวลูก
นั่งลงลูกนั่งลง โอ้แม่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 
อืม
เออแม่แม่แม่อยู่แม่อยู่ เออแม่ก็อยู่ลูกเออ
เออผู้น้อยอยู่นำเอื้อยว่าว่าจะไปเฮ็ดเวียก
จักเดือนเลยเอ้ย
หกเดือนไป
โอ้เอ้ยฮักก็มาแต่ไทยบางหกเดือนปลายนี่บ่
บอผู้นี้นี่สองคนนี่ลูกคนไทย
โอ
เออ
แต่ผู้นี้ลูกคนลาวเหมือนกัน
้ โอ้อ้าวบัดพ่อเพิ่นอยู่ไสสักผู้น้อยนี่
อืม
บ่ได้อยู่นำกันแล้ว
โอ
เอ้อ
พี่น้องเอ้ย
เออตั้งแต่ที่ผ้า ได้หาหกเดือน
โอ
โอ้้ยเนาะ
เลี้ยงลูกเดี่ยวอีกแล้วพี่น้อง
เลย
บัดพ่อบ่ได้มาจอบบ่ผู้น้อยๆนี่โอ้ยเนาะ
บ่บ่ บ่บ่ให้ลูกบ่ให้บ่ให้
ไม่ไม่ไม่ เอิ้นนี่ลูกเอ้ย
เออเออ เออเออ
พี่น้องเอ้ยเบิ่งลูกกับลูกน้อยๆนี่เฮ็ดได้
เออเออ
แม่ก็สิไปหาเงินแม่ผัดเจ็บอีกวันนี้ ไปแล้ว
อืมบ่ให้ลูกบ่ให้แล้วฮะก็นอนตื่นมาลูก
ได้แล้ว